สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เรามาส่งท้ายกิจกรรมนี้กันหน่อยนะครับเพื่อนนะ ก็เหลือเวลาวันนี้วันสุดท้ายนะครับเพื่อนกับกิจกรรมลุ้นอาวุธแดงชิ้นแรกนะเพื่อนนะ ก็มีโดอยู่ประมาณ 18,000 นะ ดังนั้นเราก็น่าจะได้ทีละ100นะเพื่อนนะอ่ะทีละ100เลย เราไปลุ้นกันนะ ว่าจะเกลือไม่เกลือมาครับ100แรกนะครับ เป็นไงบ้างเอ่ยโอ้โห
ส้นตีนไอ้สัตว์
สภาพปะต่อเนื่องเร็ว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  โอ้โหเจ็บไม่จำเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบเป็นไงรอบนี้ โอ้โห300ทีแล้วนะเพื่อนๆนะ
เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกเริ่มเลิฟเลิฟ
มาทีสุดท้ายเป็นไงเอ่ย เฮ้ยกล่องอะไร อ๋อกล่องสลักสีส้มนะเออก็ยังดีเสียไป400หมื่นกว่าได้สลักส้มมาอันเดียว
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
แต่แบบเลือกได้โอเคก็ <laughs> เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะนี่แหละคำนี้ใช้ได้เลยเพื่อนๆนะก็ลองไปสุ่มกันดูนะเพื่อนนะเผื่อใครจะโชคดีกว่าผมแล้วกันนะเพราะว่าผมก็อีก ID นึง ID ของ คู่ผมนะครับแล้วก็ได้ไป100ทีได้ปืนไฟฟ้า247ถือว่าคุ้มนะครับส่วน ID ผมนะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ผมไม่คุ้มนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สั้นๆนะครับ